สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะ เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel นะครับ ปี สองพันสิบสอง เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดเครดิตดี ฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ คันนี้ผมเดินเช็คให้รอบคันแล้วนะครับ น็อตเดิมไม่เคยแกะเคยขันเลยนะ เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ มีในส่วนของงานสีบ้างเท่านั้นนะ เพราะว่ารถหลายปีแล้วนะครับ ก็ต้องมีงานสีกันบ้างนะครับ แต่น็อตเดิมไม่ขยับเลยนะคันนี้สภาพดีมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของตัวรถคันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้าเลยนะครับ ฝานะแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยสีเดิมๆนะ มีรอยเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับ จากการใช้งานเนาะ กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ มีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ ไฟคู่หน้าของเขานะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆนะครับ โคมไฟสวยๆใสๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ มีรอยหมองจากการใช้งานบ้างเท่านั้นนะครับ กันชนหน้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ตัดกับสีดำด้านนะครับ ใน ใน ในช่องลมเนาะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายทะเบียนคอระฆังททหาร สี่เก้าศูนย์สอง ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หน้าแชมป์นะครับ ตัวนี้นะ สวยมากๆเลยนะครับ พร้อมลุยเลยนะครับ หน้าฝนนะ ไม่กลัวน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ รถสูงอยู่แล้วนะครับ สำหรับ Fortuner นะ โฟร์ Wheel ก็มีนะครับ พร้อมลุยเลยเช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นเขาลงเขาสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของกันชนหน้ากับแก้มหน้านะครับ ร่องไฟแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับ คิ้วซุ้มล้อต่างๆนะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทั้งสิ้นเลย ยางไม่ลอกไม่ล่อนนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับ แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลย สีบรอนซ์เงินหกลู่นะครับ รัดด้วยยางฮันกุ๊กนะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวยางได้เป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขออภัยด้วย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ดอกยาง อ่ะ มาดูสภาพยางนะครับ ดอกยางก็ยังเหลือใช้ได้นะครับ ลายออฟโรดเลยนะ พร้อมลุยเลยนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับ คันนี้ นี่ ซุ้มล้อนะครับ สวยๆเลยนะ หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ โช้คสปริงต่างๆ ก็อยู่ใน สภาพเดิมๆนะ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยไม่มีรอยผุกร่อนนะ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ คัสซีสวยๆแบบนี้นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนเนาะ ผิวพรรณต่างๆของตัวรถนะครับ เงาๆแบบนี้นะ ไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับ สติกเกอร์ก็มีอยู่ครบถ้วน ตัวนี้เจ้าของติดตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะ ที อาร์ ดี Sportivo ปกติจะไม่มีนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ ที อาร์ ดี เนาะ เป็น สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel นะครับ นี่บันไดข้างนะครับ มีให้นะ แข็งแรงทนทานนะครับ part เดิมโรงงานอยู่แล้วเนาะ กระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ ฟิล์มมีมาให้นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันสาดติดมาให้แล้วนะครับ มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่านะ หลังคาไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มนะ สีไม่ด้านนะ ลอนหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ สวยนะครับ ในส่วนของหลังคา มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับเบ้ามือเปิดได้เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะ มาดูบอดี้โครงสร้างด้านในของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับ แก้มหน้าด้านซ้ายนะ หัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะชิ้นนี้นะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะ แก้มหน้าด้านซ้ายนะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเนาะ น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ ซีลต่างๆนะ หัวน็อตประตูไม่เคยแกะเคยไขเลย ซอกประตูสวยๆ เม็ดอาร์คต่างๆ ก็อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ เสา เอ สวยมากๆเลยฝั่งซ้ายนะสำหรับคันนี้นะครับ ผมพาชมทุกจุดเลยนะครับ เสา บี น็อตประตูด้านหลังนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลย น็อตก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับ สีเต็มๆเลยนะ ไม่มีรอยกระเทาะทั้งนั้นนะครับ บานประตูนะ ซีลเรียงตัวสวยๆแบบนี้ หัวน็อตประตูไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ สวยมากๆ อย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกเนาะ น็อตไม่ขยับทั้งคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ อาจจะมีงานสีมาบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เนื่องจากรถหลายปีแล้วนะครับ ได้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์เดิมๆโรงงานนะ สภาพดีมากๆ เสา A เสา B เสา C นะครับ สภาพนะ สดๆแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูไม่โดนนะ ผมขออนุญาตไม่แกะลูกยางตัวนี้นะ เดี๋ยวรถมันช้ำนะครับ ยางขอบประตูเนาะ ไม่ต้องไปแกะมันนะครับ เดี๋ยวรถมันช้ำ เพราะว่าประตูมันไม่โดนเนาะ ผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของระบบเบรกด้านหลังนะ ได้เป็นดัมนะครับ ล้อหน้าได้เป็นดิสคู่หน้านะครับ ยางยังเหลือๆใช้เลยนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลย ยางออฟโรดตัวนี้นะ ดอกใหญ่ๆนะครับ คัสซีด้านหลังก็สวยเช่นเดียวกันนะ ไม่ได้ตัดต่อตกแต่งแต่อย่างใดนะครับ เดิมๆเลยนะครับ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลย ให้ดูผิวพรรณด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ดูเต็มๆคันนะ ว่าสวยงามแค่ไหนคันนี้ ท่านใดหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกตัวที่สามอยู่ด้านบนนะ สปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ มีไฟเบรกให้ ที่ปัดน้ำฝนมีให้นะครับ ด้านหลังนะ ไฟมาดูไฟกันนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดเลยนะครับ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คิ้วฝาท้ายได้เป็นโครเมียมนะ ไฟทั้งสองฝั่งสองฝั่งนะครับ นี่ สวยๆใสๆเลยนะ อย่างที่ผมแจ้งนะ รถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆเลยนะ สวยมากๆ สภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ โลโก้ต่างๆนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับ วี เอส ซี Full Time โฟร์ Wheel มีให้ครบถ้วนเลย กันชนหลังมีไฟทับทิมมาให้สองดวงนะครับ ผมพาชมด้านล่างก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูด้านในนะ ยางอะไหล่มีมาให้นะครับ ยางอะไหล่ของเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ เฟืองท้ายไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะ ผมพาชมเลยนะทุกจุดเลยนะครับ แหนบเดิมขออภัยครับโช้คเดิมนะ โช้คเดิมสปริงเดิมนะ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นนะครับ กล้องถอยหลังนี่มีให้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ดู body โครงสร้างด้านในตัวรถนะครับ ภายในนะครับ กว้างขวางนะ นี่เบาะพับเก็บได้นะครับ เบาะกลางพับได้นะ เก็บของได้เยอะเลย ใส่ข้าวได้หลายกระสอบเลยนะครับ สำหรับคันนี้ ใส่ของได้เยอะนะครับ ภายในกว้างขวางแอร์ราวสามแถวนะ อยู่ด้านบน เย็นฉ่ำแน่นอนนะ ผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สะอาดสะอ้านนะ ด้านในนะครับ มาดู body โครงสร้างตัวรถดีกว่า สติกเกอร์เหรียญบาทด้านหลังก็ยังอยู่เลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สปอตเดิมโรงงานนะครับ เชื่อมโดยหุ่นยนต์นะ ก็ยังอยู่เลย รางน้ำนะครับ ร่องน้ำสวยๆนะ เม็ดอาร์คตัวนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะด้านท้ายนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะ หากรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ หัวน็อตพวกนี้มันจะต้องมีการขยับนะครับ มีรอยประแจขันนะครับ อันนี้ก็ยังเดิมๆอยู่นะ ท้ายเดิมๆนะครับ นี่ เม็ดอาร์คด้านหลังสวยมากๆเลยนะครับ ร่องน้ำสติกเกอร์เหรียญบาททั้งสองฝั่งก็ยังอยู่ครบนะ สภาพสวยมากนะครับ ไฟสวยๆ เช่นนี้ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยอะมาเช็คตรงนี้กันนะ อุปกรณ์ถอดยางอะไหล่นะครับ นี่เกิดยางรั่วยางแบนนะ มีให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าไม่มีทางเราก็จัดหาให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลอ่ะให้ดูสภาพนะด้านหลังฝาท้ายนะครับ สวยๆนะนี่ อุปกรณ์ครบนะ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ซีลเล็บจิกได้นะครับ ฝาท้ายสวยๆเช่นเดียวกัน ด้านท้ายก็สวย ด้านหน้าก็สวยนะครับ สวยทั้งคันนะครับคันนี้ไม่มีช้ำเลยนะ นี่ครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ หากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถเข้ามารับชมได้ทุกวันเลยนะครับ ไม่มีเว้นวันหยุดเลยนะครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเลยนะครับ มาชมได้ทุกวันเลย หากมานอกเหนือเวลานะครับ รบกวนนัดผมอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวผมอยู่รอเนาะ ภายในเขาจะตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ คอนโซลนะครับ สีเทาตัดกับสีเบจนะ เดี๋ยวผมพาชมแผงประตูฝั่งคนขับกันก่อนดีกว่านะครับ แผงประตูฝั่งคนขับตกแต่งเป็นทูโทนเช่นเดียวกันนะ ตัดกับสีดำลายไม้ตรงนี้นะครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะ ออโต้บานคนขับ เซ็นทรัลล็อกต่างๆ มีให้ครบถ้วน วัสดุส่วนนี้จะเป็นหนังนะครับ หนังนะ ประมาณนี้นะครับ มาดูประตูนะ โครงสร้างของประตูนะ ซีลเดิมๆเรียงตัวสวยๆ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่นะ นี่น็อตแก้มหน้าด้านขวานะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ เดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ซอกเสาฝั่งคนขับนะ เสา A สวยๆแบบนี้นะครับ มาดูเสา B กันบ้างนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเช่นเดียวกันนะครับ สติกเกอร์เดิมๆตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ รับสายวางสายได้นะ ฝั่งขวานะครับ ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะ ได้เช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยเป็นหนังนะ ไม่ลอกไม่ร่อนนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้หกระดับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของเบาะนะ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ทางเพชรยนต์เรานะ ไม่มีนโยบายนะครับ กับไมล์กอไมล์นะ ไม่แท้ไม่เดิมอย่างแน่นอนนะครับ ไม่เคยกลับสีนะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง เครื่องบล็อกเดิมนะ รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มาดูคอนโซลนะ สวยๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ นี่ แอร์แบ็กมีมาให้นะครับ คู่หน้านะ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้ปกติ ผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้นะครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะ ใช้งานได้ปกติเลย แอร์หลังเย็นฉ่ำเลยนะคันนี้ ช่องชาร์จไฟต่างๆ มีให้ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับ เกียร์โฟร์นะ มีนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับ สภาพสวยๆนะ คอนโซลกลางของเขา ใช้งานได้ปกติไม่มีรอยแตกนะ อันนี้เป็นใบราคาตามจริงของบริษัทเลยนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสอง นะ ท่านใดหาอยู่ติดต่อผมมาได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีรับใช้นะครับ อ่ะ ผมพาชมกล้องหลังอีกนิดนึงนะครับ นี่ใช้งานได้ปกตินะ มาดูในส่วนของหลังคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ หลังคานะ ไม่มีรอยเจิมสี ไม่มีรอยขีดข่วนนะ สภาพสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับ ก่อนส่งมอบเราทำสปาปรับสภาพให้อีกรอบนะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ เบจเข้มๆนิดนึงนะ เบาะไม่ขาดไม่ยับนะ เบาะสวยๆนะครับ เบาะเต็มๆใบเลยนะ ไปดูด้านหลังกันบ้าง กระเป๋าจิงโจ้นะครับ มีมาให้สองฝั่งเลยนะ เก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับ ข้อดีของเบาะหนังนะ ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะครับ ไม่เปื้อนเนาะ สติกเกอร์นะ เบาะเดิมๆนะครับ เบาะเต็มๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลัง สวยๆเช่นเดียวกันนะ เสา A เสา B เสา C นะครับ สังเกตได้เลยนะ สีเนียนๆเลย สวยๆแบบนี้นะ ท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะ เต็มๆคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี Common Rail นะครับ เครื่อง สี่ สูบ สามพัน ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดของเครื่องยนต์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวเครื่องนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดแฟลชให้ชมด้วยนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดนะ เสียงเพราะๆแบบนี้นะครับ เทอร์โบท่อแคทาลิติกก็ยังอยู่นะครับ ปั๊มเบรกหม้อลมนะ นี่รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆ ก็ยังมีอยู่ครบเลย ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กรองอากาศ แอร์ โฟร์ นะ สวยๆนะ ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ หม้อพักน้ำน้ำยาหล่อเย็นต่างๆนะ อยู่ในสภาพเดิมๆ หม้อน้ำนะ รอยมาร์กสีแต้มสีก็ยังมีให้เห็นเลยนะครับ นี่ ต้องบอกว่าสวยสภาพนางฟ้าเลยนะครับ คันนี้นะ สวยมากๆเลยเนาะ ท่อยางต่างๆนะ ไม่แข็งไม่กรอบนะ นี่ครับ เดิมๆเลยนะ นี่ รอยมาร์กสีนะครับ ตรงๆแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ปกตินะครับ แบตปีหกห้านะ แบตปีเดียวนะ ดูเครื่องนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลรั่วซึมของน้ำมันเครื่องแต่นิดเดียวเลยนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะ ซุ้มล้อสวยๆเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพาชมความเดิมของตัวรถกันดีกว่านะครับ แก้มหน้าด้านซ้ายนะ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ แผ่นเพจนะครับ นี่ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับ ไม่มียับมีย่นนะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะครับ ร่องน้ำสวยๆนะ นี่ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลย น็อตฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับ รถเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ สีเดิมเกือบทั้งคันนะครับ มีเพียงกันชนหน้ากันชนหลังเท่านั้นเนาะ ที่เก็บงานสีมานะครับ ในส่วนของบอดี้ที่เป็นเหล็กนะ ต้องบอกว่าได้สีเดิมเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลย สติกเกอร์เหรียญบาทก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ รูกลมๆก็ยังกลมๆนะ ไม่บิดเบี้ยวเสียรูปแต่อย่างใดนะ หากรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ รูพวกนี้มันจะไม่กลมแล้วนะครับ นี่ครับ ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนมีตาปั๊มโตโยต้าลึกๆแบบนี้นะครับ น็อตทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่เคยแกะเคยไขเลย สวยมากๆนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะร่องน้ำ สวยๆนะ สีสวยเสมอกันทั้งห้องเครื่องเลยนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ปั๊ม R ปั๊ม L ทั้งสองฝั่งนะอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์เหรียญบาทด้านหน้านะครับคานหน้าตัวเลขคานนะครับ อยู่ครบถ้วนเลย พาชมทุกจุดเลยนะครับ โดนบอกโดน เดิมบอกเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับผมนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ ตาปั๊มลึกๆ สวยมากๆคันนี้ ท่านใดหาอยู่นะครับ ต้องรีบจับจองเลยนะ โทรมาติดต่อผมได้เลย โทรมาหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับ ติดต่อผมป๊อปเพชรยนต์นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะ และเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ